ครับคืออยู่นี่ผมว่าเอาโอ้ยโอ้ยเอาแล้วยี่โสครับอ้าย โอ้ โอ้โหโอ้โห ปลายี่สกโอ้ย เรียบร้อยครับหลุดมือไปแล้ว <laughs> เออเอาโอ้ยตาย โอ้ สามสองหนึ่งไป นั่นนะโอ้ยออกเมาอยู่พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับเอาทิดเสกสเตชันครับพี่น้องครับนะฮะ วันนี้ครับพาพี่น้องมาลงเหตุปลาอยู่ทางบ้านขวาวนะครับตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นะครับวันนี้บอยยาวๆพี่น้องพูดยาวไปทางปุ่นแล้วนะครับอ่า เนื้อหน้าประมาณเจ็ดแปดไร่ละพี่น้องวันนี้นะครับอัตราค่าบริการวันนี้สามร้อยกับหนึ่งร้อยบาทนะแหแพสามร้อยนะครับแหฟังร้อยเดียวขอรอพี่น้องเลยนะครับอ้าว ปล่อยลงไปชมกันไปครับวันนี้นะครับวันนี้อาจจะเป็นปลาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะปลาบ่ได้ปล่อยเพิ่นว่านะครับเพิ่นประกาศไว้ตั้งสั้นนะครับตอนนี้พี่น้องชนะก็ลุยต่อไปพี่น้องนะครับสู่ไปน้ำกันนะครับเบิ้งไปน้ำกัน นะครับสิริหาหาเมียบ่มันนี้เอาลุ้นชมครับพี่น้องครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะฮะวันนี้นะครับลงแหจับปลาทางบ้านขวาพี่น้องเอ้ยนะครับ เอา ลุ้นชมไปน้ำกันละมันนี้เป็นการกุศลนะวันนี้นะมาทำบุญด้วยกันพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะพี่น้องนะ มาหานะประหยัดไปกินพร้อมนะครับได้บุญในท่านพร้อมนะครับ อ่าเพิ่นว่าปีหน้าเดี๋ยวเงินก้อนนี้แหละครับซื้อปลามาปล่อยเพิ่นว่านะครับ อ่าปีนี้เป็นปลาธรรมชาติไปก่อนเพิ่นวางสั่น เอาลุ้นชมแหแรกแหแรกกันนะฮะวันนี้นะนะครับ ฟังลอยเดียวขอรอครับพี่น้องวันนี้อ่าราคามหาชนจริงๆครับ โอ้เป็นหยังเนาะบาดเนาะคือปุ่มใหญ่แท้เนาะนี่เนาะ เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งปุ่มนี้มีหยังขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้ ทั้งไม้ทั้งปลาบาดนี่อายะ <laughs> มาครับ นี่ครับฟังอ่ะฟังอ่ะลากขึ้นมามันทั้งไม้ก็เป็นไม้เพราะว่าเป็นหยังกว่ามันเป็น เป็นเกษียณน้ำพี่น้องโอ้ยหลายเป็นหลายเลยนะครับเอาทางนี้กับพ่อคอยพี่น้องนะครับ แหแรกทางฟังหนึ่งปุ๊บหนึ่งปุ๊บหนึ่งพวงนะครับ โอ้แหพุ่นครับปลาดิ้นไงขึ้นแล้ว เออ ทางพุ่นโห่แล้วครับพี่น้องมีอะไรมีอะไร เอาละครับทางนี้โห่แล้วพี่น้อง โอ้ อายะอายะนะครับ <laughs> ปลาดิ้นใหญ่สองตัวครับบาดฟังเมียบ้านได้แล้วครับพี่น้องนะครับ <laughs> โอ้ตัวงามตัวงามครับพี่น้อง เอาเบิ้งแหนั่นครับนะครับสีน้ำตาลนะเสือสีน้ำตาลนะครับ เขาบ่เขาได้บ่ได้ครับ อ่ามีนิดหน่อยครับพี่น้อง โอ้จุ่มนี่เป็นตะบอลแต่ละสามสี่คนนี่เนาะเนาะ <laughs> เอาเขาบ่เนาะไอเสือเขียวนี่เนาะว่างันได้ปลานิ่ใหญ่สองตัวคนเดียวเนี่ย นะครับ เอ๊บเอ๊บเอ๊บนั่นเด้เขาอีกแล้วนะครับนี่ ท่านนี่เขาอีกแล้ว สามสองหนึ่งไป จวดโอ้ยเอาละครับวานไปแล้วบัดนี้มาลุ้นนำกันนะครับจะเข้าบ่เข้ารอบนี้นะฮะ อ่า ทางนี้ปลดแหไว้แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยตั้งแต่บาทแรกผมนี่นะผู้เสือสีฟ้าฟ้าผมจื้ออะไรอยู่ <laughs> ว่ามันก็หลายเกินนะเครียดอะไรนะพักเกษตรน้ำครับพี่น้องครับนะครับ เอาลุยกันต่อพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะเบิ่งท่านนี้แล้วกันนะครับวัดเมื่อกี้นะเขาว่าเขามาลุ้นมาชมไปน้ำกันนะครับ โอ้ยนั่นบ้อนออกขางให้มันไฟปลาตัวนี้ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เออมันเป็นไพ่ปลากระโซกดีแต่เป็นงางไม้กระซวยนิดหน่อย นะครับเบิ่งครับคืออยู่นี่ผมว่าเอาโอ้ยโอ้ยเอาแล้วยี่สกครับเอา ว่าแล้วไพ่จวดจวดมาเป็นอย่างน้อวะ เอาละครับยี่สกยี่สกขึ้นแล้ว ยี่สกไว้ ชัดเจนครับยี่สกแน่นอนครับตัวนี้ เบิ่งครับมาแล้วของใหญ่มีนะฮะของใหญ่มีนะฮะ โอ้โห โอ้ให้อะไรให้อะไรไอ้เนี่ย เออ สุดยอดครับ ไปยังครับไปไงซันเทโร่เนี่ยไปปลาบึกบ่โอ้ เอา
ปลาบึกมีหาได้ละสามเหลือสอง
อ๋อมีบึกด้วย ได้สามมาถึงไหนตะกอนบ่ โอเคครับมีข้อมูลมาเพิ่มครับพี่น้อง นะครับวันนี้มีบึกนะบึกเก่าพี่น้องนะครับบึก บึกข้างบ่อนะครับประมาณสามตัวสองสามตัวนี่แหละประมาณยี่สิบสามกิโลครับพี่น้อง โอเคเอา ไผสิมาเนาะวันนี้เนาะบ้านนี้เนาะ เอาละครับ ยี่สกไงขึ้นแล้วพี่น้องเอา เอาละครับพี่น้องเส้นไหนครับวันนี้ เพิ่นแจ้งว่าว่ามีข้อมูลว่ามีบึกพี่น้องประมาณสามตัวหรือสองตัวนี่แหละนะครับใส่สามสิบโลบึกเก่านะครับปลาบึกเก่านะฮะ อาจจะมีให้เห็นนะพี่น้องนะมันนี้ของไงนะครับ เตรียมแหดีๆไปรวดพี่น้องเลย นะ พี่น้องครับขยับมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องนะครับทางทิศตะวันออกครับบัดนี้ เป็นจังใด ลุ่นชมไปน้ำกันแหละครับทางบ้านหนองเขานะฮะ เมื่อสักครู่นะครับยี่สกไงประมาณสักสามสี่โลนะครับขึ้นแล้วฟังทางทิศใต้นะครับโอ้ตัวบักไงเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเราจะข้อมูลล่าสุดบอกว่าพี่บึกอยู่ข้างบ่อสองสามตัวนี่แหละพี่น้อง <laughs> ที่เป็นจังไดสิมีบ่บ่สิเหลียบ่เหลียนะครับรุ่นไปน้ำกันนะครับใส่ประมาณจะเกือบสามสิบเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าครับเพิ่นว่ายำนะครับเพิ่นว่านะฮะผมไม่ได้ว่านะฮะ <laughs> เอ้าแหนี่คือสังสิหมานแหละครับนี่ครับแหแหฟังอ่ะ นะครับโอ้พุ่นพุ่นพุ่นคือแล้วคือแล้วคือแล้ว นะครับ เนี่ย นี่คุณพ่อสมสยามคาผาบ้านน้องต่อเจตุบอกว่า นั่นแหละครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ เอาครับผมยางมาพ่อคุณพ่อโซเซ่ครับโอ้ยเสือตีสมที่ฟังนี่นี่เอง เอานะครับนี่เขาอีกแล้วครับคุณพ่อท่านนั้นครับ โอ้เขาท่าแล้วบัด เอาเวิร์กับพ่อโซเซ่ครับเป็นจังใดพ่อเซ่เฮา นะครับ เมื่อนี้สิเอาบึกพ่อพ่ออะไรครับ เอาเอาอะไรนั่นนะเอาบ่เขาซ้ำพี่น้อง เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆครับว่าพี่กระโหรุดครับพี่น้องนะครับติดแหแล้วนะครับเส้นแหบอกว่ากระโหกระโหว่าสั้นนะครับรุดแหนะครับ อ่ะเมื่อนี้มีรุ่นครับมีรุ่นครับ ไปเบิ้งแหพุ่นครับพุ่นครับอุ้ยอะไรเข้าพี่น้องเบิ้งครับนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เห็นดินดินอยู่ครับยังไม่เห็นตัวปลา เหมือนจะเป็นยี่สกไงพี่น้อง นะครับเบิ้งไปน้ำกันนั่นนั่นแม่นี่ลิอุ้ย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  ปลายี่สกโอ้ย เรียบร้อยครับหลุดมือไปแล้วนะครับโอ้ย ตายแล้วตายแล้วเอาไปอยู่พี่น้องมันดินแห้งเหลือเกินครับคุบไปอยู่ โอ้พลาดแล้วพลาดแล้วของไงครับ ปลายี่สกเหรอครับเร็วเบิ้งเร็วนะครับ โอ้ยน่าเสียดายเอาสวนนะพี่น้องมั้งเนี่ยสวนแม่นะครับเนี่ยแหเราขางเราไอ้นี่ใช่ไหม <laughs> โอ้ยหลุดซ้ำแหม่อุตส่าห์เขาปลาไงพี่น้องเอ้ย นะครับ ยี่สกสามสี่โลละคือ เบื้องจากใส่เดียวนะครับ เห็นเราคุ้มอยู่โดนแล้วพี่น้องคุ้มคุ้มคุ้มจนในว่าหันไปไปเดียวหลุดมือซ้ำปะนะ โอ้น่าเสียดายพี่น้องนะครับ เอาไหมพ่อนะครับ <laughs> เอาจวดจวดจวด เอาครับพี่น้องครับโอ้มาเจอคุณแม่เล่านะครับ <laughs> กำลังว่านแหหาแหเจ้าขางฟังนี่พี่น้องเอ้ยนะครับเอา เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเราสิว่านอีกว่านะครับรอลุ้นรอชมไปน้ำกันนะครับ โอ้ มามวนน้ำนองน้ำนงน้ำลูกน้ำเต้าละพ่อแม่พี่น้องกันได้นะครับวันนี้นะครับ อ่า ลุ้นชมไปด้วยกันครับนะครับอ้าวเบิ่งกันนะ ของง่ายเสือแดงเขาเนี่ยเป็นจังไดเนาะเขาบ่เขาอ้ายเอ้ย บ่ทันหมานติตายว่าบาดนี้ เอาอีพ่อเซ่เป็นไงพ่อมาบึกเขาไป <laughs> อ่าครับ คอยเห็ดคอยหาไปละพี่น้องตกว่างตกข้าวไปทางสิได้ดอกนะครับ เอ๊บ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 อ้าวว่าเขาซ้ำเอา ไปเบิ่งคุณแม่กันนะโทษนะครับเด้อขออนุญาตผ่านนะครับเด้อ เอาแม่ห่างแหขึ้นแม่ เอาละครับห่างแหขึ้นศอกแล้วพี่น้องนะครับอีแม่ว่าเสียวปลาใหญ่แล้วว่ะนะครับ
แม่ลงน้ำ
อีแม่ว่าเสียวปลาบึกใหญ่เพิ่นว่าสามสิบโลเอาอยู่ได้แม่เด้อ
จับเบอร์
เออ
ข้างล่าง
เอา
จับใส่
แบ่งครึ่ง
จะเป็นจังไดนะครับสิเป็นแนวใดเนาะเนาะบาดนี้เนาะ
เอาตัวตัวตัวนี้เอาขึ้นมือนี่มาจับนี่
เออ
จับใส่จับไปบ่
อ๋อขึ้นมาใส่มือพี่
จ้า
เออแบ่งกัน
อันนี้มันก็สิลุกก่อนตัว
บ่รู้
<laughs> เอาเทียนกันก่อนครับก่อนสิวาน <laughs> เอาแม่ มีแห้งเท่าไรใส่เบิดเลยแม่เลี้ยงหมดถีบเลยเด้อ <laughs> เอาครับ สามสองหนึ่งไป นั่นนะโอ้ยออกของเราอยู่พี่น้อง เออ เอาเอาเอา มามวนน้ำกันละพี่น้องวันนี้นะครับการกุศลครับทั้งบ้านเขานะครับบัตรสามร้อยครับร้อยเดียวขอรอพี่น้องเอ้ยนะครับมาเอาปลาไปกินพร้อมนะครับมาเอาบุญท่านน้ำบุญพร้อมนะครับพี่น้อง นะครับ เอาเบิ่งกันนะมีบ่แม่ถือบ่ถึก <laughs> ว่าจะเอ้ยบ่สิถึกอยู่ติแม่เบิ่งดีเด้อ <laughs> โอ้ท่าทางอยู่กับห่าวเหียคือเด้ <laughs> เอาเขาแล้วหัวหน้าบัดนี้ โอ้ปลานิลครับพี่น้องนะครับงามๆเลยนะครับ เอาของไอ้แม่มีบ่แม่ เบิ่งกันนะมีอยู่ดิ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ นั่นดิ เออเขาตัวนึงอยู่ครับ <laughs> โอ้เห็นว่าเห็นว่า ได้อีหลีอ่ะ ปาดโทปาดโทคือแล้วคือแล้วยังอีกเนี่ยอันนี้ไปยังเนี่ย โอ้ไปไทยพะนะครับ <laughs> เอาแล้วครับคือแล้วม้วนแล้วม้วนแล้วบาดเนี่ย
ใช่มันไปใช่
ปลาคุณไทยพะนะมา
ที่มันหยาบโพด
<laughs> โอ้ตายตายตายโอ้ยโอ้ยมือกล้องไอ้ตกน้ำโอ้ยตัวแรกของไอ้แม่ครับเขาแล้วเขาแล้วนะครับนี่นะครับปลานางไทยนะฮะเออ อ่ะเบิ้งแหนะครับกำลังข้าวพี่น้องแหสีเหลืองนะครับ ได้ว่าได้เขาบ่เขาพี่น้องเอ้ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ยบ่เขาจ้อย
เหลือใจเด้ เดี๋ยวบ่ได้ลง
ครับแผลอะไรเนาะ ปุ่นครับส่วนทางปุ่นครับปลาอย่างนั้นปลาคอใหญ่ติโอ้เมียนครับปลาคอใหญ่ดีครับพี่น้อง อ้าว ปลาช่อนปลาช่อนนะครับนี่แหละหวานของไง นะครับ เสียงเงี้ยจนมาเลย <laughs> นึกว่าเงี้ยปลาบึกแม่มาแล้วเที่ยวเงี้ยปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย นะครับ เอาดูท่านเสือเขียวนี่ครับเป็นจังใด นะครับ เอาครับมีอะไรแหนั่นครับ โอ้ โอ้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 อีแม่เฮาอ่ะ เอาแล้วครับ โอ้ปลาเนียนเขาแล้วพี่น้องเอาให้แม่ โอ้คือคือคือแม่
เก่งมันนี่ได้ปลานิ่น
<laughs> เอาไปเบิ่งครับมันมีหยังมันก็ห้องแห้งเถอะ อ่างหันมีหยังครับคือจะเป็นตะมวนเถอะเออเอาเอาอยู่ไหม <laughs> โอ้ โอ้ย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 โอ้เมนเดียโอ้ เอาละครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห เออครับเป็นปลาอะไรนะ เอาครับ เอา
น่ารักที่แต่เจ้าอ่ะ
เอาปลาอะไรครับโอ้ น่าจะปลายี่สกนะฮะแม่นว่ายี่สกไว้ ตัวไหนครับ โอ้แก้วแก้วแก้ว มาด
ไม่ปากโก้เย็น
<laughs> โอ้ประมาณเห็นเห็นไหมมาขับมาเห็นรีตัวนี้ไหม เห็นงงๆจะมากวนพี่น้อง ของแท้ของแท้ <laughs> โอ้ยเขาจะได้พี่น้องนะครับ อยู่ใต้ของสาหนาของในการพี่น้องเอ้ย
ปลาตาบอด
งาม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 
ปลาตาบอดแล้วเขา
เฮ้ยเบิ้งตากันนะเบิ้งตากันนะปกติวะ
จังที่ละคนขันมันไงมันก็ได้ปลาไงแต่ละ
มองมองกล้องด้วยยูทูบเบอร์มันมาเนี่ย
เออ แก้วแก้วครับแก้ว
มาทานมาทาน
สามโลสี่โลได้อยู่ครับเบิ่งส่งแล้ว
ลูกนำคว้างนี่นะเด็ก ลูกนำคว้างกักนี่
สามโล
โอ้ระวังแก้วนะครับ
ไม่ได้จูบแก้บ่
เอาหามา
พันบ่ได้ตัวละพันดิเด้อ
ช่องอันอาวทิเสครับ
อาทิตย์เสกเนาะ
แม่นครับเอา
ผมจะได้
หันมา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 เจ๊ นี่จานจ๋าครับพี่น้องสุดยอด
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ แวบแวบมาครับคุณแม่เข้าอีกแล้วครับปลานิลเข้าอีกแล้วโอ้โห คุณแม่แม่ โอ้พี่น้องครับ คัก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  โอ้ คุณนะครับคุณแม่เราอายุนะครับหกสิบเจ็ดปีพี่น้องโอ้บ่ธรรมดานะครับหกสิบเจ็ดยังแจ๋วนะฮะ เบิ้งท่านนั้นต่อครับได้ยังบ่นี่ เอาเบิ้งครับเบิ้งครับเอออะไรนะโอปลานิล ก็เลยแหมั้งนั่นนะผมว่าอีกแค่หนึ่งเล่า น่าจะของไง นะครับ นั่นครับผลงานคุณแม่เฮ้านะครับสองรอบกับสองตัวเลย นะครับปลานิ่นใส่สวยๆครับคุณนะ อุ้ย คักอีหลีนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทวันนี้แหฟังนะครับสบายสบายเลยนะครับปลานิ่นตัวนี้คุ้มเลี้ยว <laughs> อ่าไม่มีอะไรสองตัวกับมีอะไรหรอกแม่เนาะเออ สองตัวเนี่ยคุ้มแล้วหนึ่งร้อยบาทแล้วว่ามามวนน้ำยินน้ำพิมพ์น้องกันซื้อดอกว่าสั่นนะครับ แน่นอนอีหลี โอ้ตัวงามตัวงามพี่น้องเอ้ย เอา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  พูดนะ เอา สุดยอดครับ เอาเขาอีกแล้วบาทเนี่ยหัวหน้าเล่บ่โอ้ โอ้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  โอ้คักดูครับ นี่ โอ้หมานแล้วหัวหน้าเฮา แก้วแก้วแก้ว โอ้ยพี่น้องแวบแวบเผลอแป๊บเดียวยี่สกเข้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยดีดปากตับเลย โอ้ ตำแหน่งเดียวกันครับที่เมื่อกี้เพิ่นได้อยู่ของสมสารนะครับนี่จุดเดียวกันเลยครับนะครับ เข้าอีกแล้วหนึ่งตัวพี่น้องโอ้อย่างงามเลย หลังจากที่รออยู่นานนะครับ <laughs> อ้าวยี่สกเข้ามาอีกแล้ว เอาครับพี่น้องครับเบิ้งกับพอเซ่กันนะ เป็นจังไดเคยลงแพ้เนาะบาดนี้เนาะแก่เสียใส่บักคักเลยบาดนี้ เอาแล้วเอาแล้วนะครับคอยลุ้นคอยชมน้ำพอเซ่พี่น้อง จะมีเฮหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยนะครับถึงกับต้องหมดเลยทีเดียว เอาครับคอยลุ้นคอยชมไปน้ำกันครับ จะเป็นอะไร ขอยังไงเด้อพ่อเด้อคุ้มค่าลงหมุดได้เด้อ <laughs> อ่า เอาครับหมดอีกแล้วรอบที่สาม อุ้มขึ้นตัวใหญ่ ให้พี่น้องได้เฮ่บ้างดูนะครับ <laughs> นะครับบรรยากาศทั้งบ้านเขาพี่น้องนะครับตำบลเคียนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องวันนี้ครับ อ่าอยู่ใกล้บ้านแอดมินเลยวันนี้สบายสบายครับขับรถมาสิบสองกิโล <laughs> เอาแล้วพอเสขึ้นแพแล้วพี่น้องค่อยเรื่องค่อยชมบ้านนี่ นะครับ เป็นยังไงใหญ่ไม่ใหญ่เล็กไม่เล็กคอยดูคอยชมกันพี่น้อง เป็นจังใดมีอะไรในหันครับ เอาแล้วครับ เอาจังหวะปลานิลน้อยเถอะ <laughs> ปลานิลน้อยหนึ่งตัวแล้วนะครับอยู่ตรงปลายแหกลางๆแหแต่ว่ายังบ่สุดครับยังบ่สุดแหครับรุ่นต่อไป นะครับ รุ่นต่อไปที่ปลายแหจะมีอะไรนะครับโอ้ยช่วยลูกแหพุ่นละขวานญี่ปุ่นละคือ เอาครับเอาครับเอ้ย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 มีกระตุกครับมีกระตุก มีกระตุกครับมีกระตุกหนึ่งจึกนะครับ <laughs> เอาค่อยลงค่อยชมระบาดมีอะไร ยังครับยังบ่ฮอดครับยังบ่สุดแหครับพี่น้อง เอาแล้วยืนแล้วพี่น้องดึงบาดนี่ดึงดึง เอ๊บเอาว่าเป็นสิมีของไง ว้ายหนัว เออ เอาได้มาสองสามตัวพี่น้องพอเสรอบนี้นะครับลงทุนแก่เสียตัวน้ำเลย นะครับ เอามาดูแพนี้ครับพี่น้องนะครับเสียงพี่น้องแฟนคลับข้างน้องบอกว่านี่ครับแหนี่แหนี่แหเรือเนี่ยพนว่านะครับตอนนี้คนชอบเลียนะฮะแหเลียนะฮะเนี่ยฮะ <laughs> บอกคือผู้ใดครับพี่น้องนะครับ <laughs> ของเราเป็นเลี่ยเป็นเลี่ยนะครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับมีอย่างในหันนะครับ ขอใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับ มันเราคือหลายผืนเถอะ ของเราเมื่อติดอยู่หันทั้งหลายหลายๆหลังเห็นแต่ป้อมนั่นสี่ผืนนะบ่ ปาดโธ่ เอาผู้เดียวเครื่องน้องดิพ่อเอ้ย <laughs> รัศมี ยี่สิบตารางเมตร โอ้ นั่นครับเขาเลีย โอ้ ยี่สกละวะ เอาเบิ้งครับเบิ้งไม่พอเลียนะครับ <laughs> อ่าโอ้เขาของเราอีหลีพี่น้อง เอา เบิ้งกันหน่อยยังไม่เห็นตัวปานใดเห็นแต่หางพี่น้องเอ้ย กำลังปลดแล้ว เอา เอาปลดแล้วครับเป็นปลายี่สกพี่น้องนะครับ โอ้สบายเนาะใส่เลือดนี่เนาะปลดทีมแมนเลย นะครับบ่ต้องงมใส่กระซังยากเลย นะครับ นั่นครับอีพอทางฟังเข้าก็ได้นั่นเขาอีกเด้ปลานิ่นครับนะครับอุ้มไปแล้วนั่น โอ้ตัวงามตัวงามพี่น้องหมานนี่ครับบอกเลยแหนี่ร้อยเดียวนี่ กระซังนี่ห้อมเต็มหรอพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ้งเบิ้งพ่อยกโชว์แล้วไหนบ่นั่น เบิ้งพี่น้องบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยโอ้ปลาคอไงก็มีบาดนี่แจ๋วแจ๋วพ่อสุดยอดครับหมานหมานหมานครับมาเบิ่งปลาน้ำพี่น้องครับบาดนี่
บ่ครับ
โอ้อะไรปลานิ่นอาญะเลยนะครับ
สมบูรณ์คือขี้เหล็ก
โอ้ปลาเข็งกับพี่พี่น้อง
ออกจากขี้เหล็ก
ไข่สวยๆเลยครับปลานิ่นก็งาม นะครับ มานบ่มานบ่เอาเปิดเบิ้งในสอบนี่คือว่าปลาไงหลายเถอะ สิเท่เลยทีเดียวนี่โอ้ เอาเบิ้ลสองตัวไหนแม่ โอ้ตัวแรกตัด ตัวแรกถึงได้แค่แรกก็แม่นบ่ เอาละครับสังเกตแล้วนะครับที่ซกเขาแถวนี้แหละที่หาตัวครับ อ่า อ่านอันนี้ก็ ปัดฟังสบายสบายครับร้อยเดียวมื้อนี้ โอ้นี่แหละครับหาอยากหากินเนาะ สบายครับมื้อนี้วัดถึงเนาะสบายเลย นะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เบิ่งไงครับผลงานพี่น้องครับนี่ครับอยู่ในอยู่ในที่ถุงนี่เบิ่งไงนะ อันนี้ปลาไงบ่นี่ เออพี่น้องอันนี้ก็ยี่สกปลาตัวนี้คือใหญ่แท้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากพี่น้อง โอ้ตอนนี้ก็พ่อประมาณสี่โลกว่า ตัวนี้ประมาณสี่โลบืนหาพี่น้องอีพ่อเราว่านะครับใหญ่อยู่นะครับตัวนี้อยู่ในถุงยังไงเลยนะครับ โอ้หมาไม่ได้กินพี่น้องหมดนี้นะครับ เขาทาโยนะครับบัตรราคาหมาชนวันนี้ชาวบ้านจัดเองพี่น้องแห่แพร่สามร้อยฟังร้อยเดียวคอรอนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้ครับ เอาครับเบื้องท่านนี้แล้วกันครับ โอ้พอสมควรอยู่ครับพี่น้องพอได้กินพอได้กินนะครับทางบ้านขวาวนะบ้านหนองขวาวพี่น้อง นะครับตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องวันนี้นะครับ อ่าเบิ้งครับพี่น้องผลงานทั้งฟังครับพี่น้องนี่พอได้อยากได้กินครับวันนี้บ่หลายดอกวันนี้ปลาโตไปไงนะครับถ้าเกิดได้กินอยู่นะครับในราคาร้อยเดียวนะครับสบายสบายเลย นะครับสุดยอดสุดยอดครับ <laughs> เออ นะครับเพิ่นบอกว่าปลาหลายนะครับแต่ว่าต้มมันเลิกก็มันมีอย่างก่อมีไอ้ แหนเนานี่ไหม จอกเนาพี่น้อง <laughs> เอายากครับวันนี้ปลานะครับเอาสู่กันต่อพี่น้องเลยนะครับ อ่า อ่าครับเบิ่งผลงานน้ำอายแล้วครับนี่แหปลาปลานิ่นตัวนี้ไหม โอ้ย ปลานิ่นในตัวเดียวคุ้มแล้วนั่นนะ <laughs> นะครับบัตรฟังลอยเดียวพี่น้องนะครับพ่อเล่นพ่อได้ม้วนนะครับมาบุญน้ำเพิ่นนะครับมาเลยนะครับบัตรการกุศลนะครับ อ่าโอ้ มันนั่นแม่นี่แม่งามแห้งพี่น้องนะครับ
เขาเจ้าก็ได้หลายแทน
โอ้ปลาปลาคอกับพี่บาทนี่พี่น้องโอ้ เอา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  โอ้ปลาคอตัวงามครับพี่น้อง ต้มแซ่บๆเลยล่ะนี่ <laughs> โอ้เอาโอ้ยตาย
ตาย
โอ้ยตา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 ย
โอ้ย ปลาคอตัวบักใหญ่เราเอาใส่กับว่าได้
โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้อง
โอ้ยปลานิ่นแล้วก็ได้ตัวใหญ่
โอ้ เสียดายเด้เนาะ
โอ้ยลงน้ำมาตัว
<laughs> แม่ เราว่ามันน้อยตีโอ้ยตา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 ยเอาเอาเอาวาสนาเนาะไอ้เนาะ <laughs> เอาครับนี่ครับพี่น้องเอาขึ้นมาขายบางส่วนแล้วเบิดไปแล้วดิ นี่ครับส่วนหนึ่งครับเป็นปลานิ่นเป็นปลาขาวครับแล้วกระมังนี่ปลาขาวขายดีครับนี่ครับ ปลาขาวขายดีแล้วแค่นี้แล้วเอาขึ้นมาขายกันได้ นะครับขายรถเท่าไหร่ปลาขาวเนี่ย โอ้พอซื้อพี่น้องซื้อปิ้งเด้อนะครับเห็นเขาเจ้าลุ่มมาหันเนี่ยผมนั่งอยู่ฟังคนเดี๋ยวมาโอ้ซื้อปลาดีครับพี่น้องเอ้ย นี่ถุงหนึ่งท่านขายเราเนี่ยจงไว้มั่งเนี่ยนะครับ <laughs> อ่านะครับนี่แหละครับบรรยากาศทางบ้านหนองขวาวนะครับวันนี้นะครับ ก็ อ่าพี่น้องกับพ่อได้ปลา ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องวันนี้ครับอ่าพอถึงกับหวือหวาเพราะว่าเป็นหนองธรรมชาติพี่น้องเด้อนะครับราคากับบ่ได้ว่าสูงนะครับสามร้อยกับร้อยเดียวนะครับก็พอดีพองามนะครับไปได้มาได้เสี้ยนแหกับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับอ้าวขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ